แจกของโคตรเยอะเลยนะครับ แจกตังค์100,000มือถือ 1 เครื่อง รถวิบาก 1 คัน ปานไฟด้วย 1 อัน แล้วก็จะมี point ให้ด้วย 1,000 point เลยนะครับ โอ้โห เซิร์ฟนี้แจกโคตรเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ King of Story เซิร์ฟนี้เปิดให้เล่นฟรีเฉพาะมือถือเท่านั้นนะครับ PC ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นบนมือถือนี่เล่นได้เลยนะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ถ้าเป็นเด็กใหม่ทุกคนนะครับ เขาแจกกระบองฉลามด้วยนะครับ มารับกับโงกุลตรงนี้เลยนะครับ เป็นกระบองต้อนรับปิดเทอมนั่นเองครับ กระบองตัวนี้เลยนะ แจกให้ทุกคนฟรีทุกคนเลยนะครับโคตรเท่นะครับ เป็นกระบองฉลามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ครับ แจกของโคตรเยอะเลยนะครับ แจกตังค์100,000มือถือ 1 เครื่อง รถวิบาก 1 คัน ปานไฟด้วย 1 อัน แล้วก็จะมี point ให้ด้วย 1,000 point เลยนะครับ โอ้โห เซิร์ฟนี้แจกโคตรเยอะเลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า 1,000 ใน donate นี่เราซื้ออะไรได้บ้างนะครับเฮ้ย ซื้อกล่องสุ่มรถได้ 10 กล่องเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เราจะมีรถ 10 คันตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย แล้วก็จะมีเงินเขียวด้วยนะครับ 1 coin เท่ากับ 500 นะครับ เราซื้อได้กี่แสนเนี่ย แล้วก็จะมีชุดฟักทองด้วยนะครับเฮ้ยซื้อหน่อยแล้วกันนะ ราคาแค่ 200 เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่ mod อยู่นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะทับกันหรือเปล่านะ อ่ะ ลองดู อ๋อ นี่ไง เป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ก็เท่ดีนะครับ นี่ เฮ้ย นี่ไง คนเพียบอ๋อ นี่ไง ชุดฟักทองมีเพื่อนใส่อยู่นะครับ นี่ก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วก็ถ้าใครจะเสกรถไปเสกฝั่งนั้นได้เลยนะครับ แจกรถวิบาก1คันนะครับ ไม่ต้องเสกแล้วกันนะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนโคตรเก่ง นี่ เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้รวยตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิของโคตรเยอะ และในเซิร์ฟนี้ถ้าใครมีแก๊งนะครับ สะดวกหน่อยนะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเปิด story ได้เองอัตโนมัติไม่ต้องรอแอดมินด้วยนะครับ สมมติว่าเราเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ สมมตินะ แล้วก็เรียกหัวหน้าแก๊งอีกแก๊งหนึ่งมานะครับ หรือว่าจำ ID เขาไว้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปิด story กับแก๊งนั้นเนาะ อย่างเช่นถ้าเราเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม แล้วก็มาวิ่งมาตรงนี้ครับ ตรงสภาตรงนี้แล้วก็กด N นะ นี่เลย แล้วก็ระบุฝั่งหัวหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เริ่มสตาร์ทนะครับ มันก็จะให้เลือกทั้งเวลาแล้วก็เงินเดิมพันด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าหมดเวลาแล้วนะครับ ใครชนะก็จะได้เงินไปแบบอัตโนมัติเลยนะครับ วันนี้อย่างเจ๋งเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่น story นะครับ ไม่ต้องรอแอดมินนะครับ นี่เปิดเล่นได้เองเลยนะครับ นี่ไม่ต้องโกงกันนะ เพราะว่าถ้าเล่นจบมันก็โอนเงินให้เลยนะครับ อัตโนมัติด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เจ๋งดีนะครับเนี่ยและในเซิร์ฟนี้เจ๋งมากนะครับ ถ้าใครอยากจะฮิวเลือดนะครับ มาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงโรบินกำลังเต้นอยู่นะครับ จะมีจุดเพิ่มเลือดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการฮิวเลือดเต็มหลอดเลยนะครับ กด N เท่านั้นแหละนะครับ เราก็จะฮิวเลือดเต็มหลอดเลยนะ รู้สึกว่าเสียแค่500เท่านั้นนะครับ 500 เงินเขียวนะนี่เลย ก็ฮิวได้ตลอดนะครับ นี่ถ้าใครมีเลือดกระปิดกระปอยนะครับ หรือว่าเลือดน้อยๆนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนั่นเองครับ นี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับถ้าใครไปสภามาแล้วแล้วก็ไปบวกกับเพื่อนมาแล้วนะครับถ้าเป็นแก๊งเนาะก็มาดูตรงนี้ได้นะครับนี่ว่าแก๊งไหนได้กี่แต้มแล้วบ้างนี่เองครับอันนี้เป็นชื่อแก๊งภายในเซิร์ฟเนาะนี่เลยยังไม่มีใครบวกกันนะก็เลยไม่มีแก๊งขึ้นมานะครับนี่แล้วก็ฝั่งนี้จะมีตู้ปลาขนาดใหญ่นะครับขออนุญาตวิ่งเข้าไปดูหน่อยนี่โอ้โห ตัวนั้นเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยต้นอะไรครับเนี่ยเอ้ยทำไมมีแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้ยสวยดีว่ะเนี่ยตรงนี้เหมือนจะยังทำไม่เสร็จนะเขากำลังทำอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตู้ปลาเลยครับด้านในนะนี่ถ้าใครโดนอุ้มเอ๋อนะครับก็จะมาเกิดด้านในตรงนี้นะนี่เลย นะลองมาเล่นดูได้นะครับเซิร์ฟนี้ตรงนี้เหมือนมี เฮ้ย มีหมึกด้วยว่ะ เหมือนเขากำลังทำอยู่นะเอาไม่ใช่ต้นไม้เหรอ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ลง mod นะทุกคนลงแค่ skin เท่านั้นนะครับอ๋อเขากำลังแต่งอยู่นะครับนี่ไม่แน่ว่าตรงนี้ อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจก็ได้นะครับเนี่ยและในเซิร์ฟนี้ถ้าเราจะประมูลรถนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่มีจุดประมูลรถสวยๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยแล้วก็จะมีโรบินจังเชียร์รถอยู่นะครับไม่ใช่เชียร์เบียร์นะครับอันนี้เชียร์ซื้อรถ <laughs> แล้วก็ถ้าเซิร์ฟนี้เขาจะประมูลรถนะครับก็จะมีประกาศใน Discord แล้วก็เพจในเซิร์ฟนะครับเราสามารถที่จะติดตามได้นะครับก่อนจะถึงวันนะก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะครับนี่ก็จะมีรถแจ่มๆนะครับมาประมูลกันนะครับรถเท่ๆที่ไม่มีในเซิร์ฟที่เขาขายผ่านเงินเขียวนะครับนี่ก็ฟาร์มเงินไว้เยอะๆนะจะได้มีตังค์มาซื้อรถนะครับและจุดต่อไปนะครับถ้าใครชอบแต่งงานนะครับมาตรงนี้ได้นะครับแต่งได้ครั้งเดียวใช่ไหม <laughs> ถ้าเป็นคนธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าไม่เป็นคนธรรมดานะครับจีบสาวทั้งเซิร์ฟแต่งนั้นทุกวันก็ได้นะครับมาตรงนี้เลยเพราะว่าใช้ตังค์แค่10,000เดียวเท่านั้นนะครับเซิร์ฟนี้นะหลักหมื่นก็แต่งกับสาวได้แล้วนะครับนี่มาพิมพ์ทับแต่งงานนั่นแหละนะครับวิธีง่ายๆในเซิร์ฟนะครับนี่เลยแต่งงานหลักหมื่นครับเซิร์ฟนี้แล้วก็จะมีการถ่ายรูปกับบ่าวสาวอยู่ตรงนี้นะครับนี่ถ้าใครมีเพื่อนเยอะก็ เรียกมาเป็นสักขีพยานได้นะครับนี่เลยตรงนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> มีของจัดเตรียมไว้นะครับมีแนวแบบว่าหวานแหววเนาะนี่เลยครับอย่าลืมมาแวะตรงนี้ได้นะครับหรือว่ามาถ่ายรูปก็ได้เนาะถ้าใครยังไม่มีคู่แต่งนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับก็จะเป็นจุดของช่างนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะนี่มีโคโยตี้ครับเต้นอยู่หน้า <laughs> ช่างด้วยนะครับนี่เนี่ยโคตรเท่ แล้วก็มาตรงนี้ได้นะครับสำหรับจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดของช่างนะครับเราสามารถขับรถมาตรงนี้นะนี่มาซ่อมมาเปลี่ยนสีได้นะครับแต่ว่าถ้าใครจะแต่งรถในเซิร์ฟนี้ต้องให้ช่างแต่งเท่านั้นนะครับและถ้าใครนะอยากจะเป็นช่างในเซิร์ฟนี้ครับลองมาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เปิดรับจำนวนมากเลยนะครับนี่ถ้าใครอยากเป็นช่างนะครับมาตรงนี้ได้นี่เลยตรงนี้มีห้องอะไรสักอย่างนะขอไปดูหน่อยฮึบหุย ขึ้นไปชั้น2ได้ด้วยนะเนี่ยว้าวโอ้ช่างโอ้ยืนอยู่ตรงนี้เลยว่ะโคตรเท่อันนี้ก็จะมีจุดตู้เซฟของช่างนะครับนี่เลยก็จะมีจุดเข้าวงเข้าเวรของเขาเนาะนี่ถ้าใครอยาก เปิดร้านซ่อมรถอ่ะเดี๋ยว ตีกระจกร้านซ่อมรถพังนะครับเนี่ยโอ้โหผมน่าจะโดนเตือบนะครับเนี่ยเดี๋ยวรีบไปจากตรงนี้ก่อนและในเซิร์ฟนี้มีงานเลี้ยงวัวด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูการเลี้ยงวัวในเซิร์ฟนี้นะขั้นแรกนะครับเราต้องซื้อฟางก่อนนะครับต้องซื้อฟางข้าวมาจำนวน5อันนะครับเพื่อที่จะให้พี่วัวนั่นเองครับนี่ตอนนี้ผมเลี้ยงแล้วนะครับแล้วก็รอมันโตประมาณสัก2นาทีนะอันนี้เหลือแค่30วินะครับก็คือสมมติว่าตัวนี้ว่างนะครับมันก็จะมีค่าอาหารกับค่าความสุขนะครับแล้วก็ให้อาหารก็คือฟางข้าวไป5อันนะครับและหลังจากที่ให้5อันแล้วแล้วก็ลูบหัวมันนะครับแค่3ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วเราก็รอ2นาทีนะครับง่ายๆเลยนะแล้วก็วัวพวกนี้แย่งกันไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครให้อาหารตัวไหนนะตัวนั้นก็จะกลายเป็นของคนนั้นนั่นเองครับฮึบ นี่ไงได้แล้วแล้วก็กด N นะแล้วก็ จะทำการรีดนมวัวนั่นเองครับแล้วก็จะได้นมวัวมานะครับนี่เลยแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นของคนอื่นได้เลยเนาะทีนี้ครับหลังที่เราได้นมวัวมาแล้วนะครับเราก็มา process ตรงนี้นี่เลยแล้วเราก็นำมา process ตรงนี้นะครับหลังจากที่ process เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มานำมาขายกับเจ๊คนนี้นั่นเองครับง่ายๆเนาะนี่อย่าลืมมาลองเล่นกันดูครับเซิร์ฟนี้และในเซิร์ฟนี้ก็ยังมีระบบอีกมากมายนะที่รอให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันอยู่นะครับนี่ถ้ากำลังหาเซิร์ฟเล่นกันอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมนี่ map เก็บเต่านะครับเท่เหมือนกันนะเนี่ยเก็บไข่เต่าใช่ไหมหรือเก็บเต่า <laughs> ดูดิมันอยู่ใต้น้ำแบบนี้เลยนะโอ้โหดูดิโคตรน่ารักเลยนะเนี่ย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม